สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ทีมงานโฟรทีนะครับพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วเดินทางมาที่จังหวัดกำแพงเพชรนะครับอำเภอพรานกระต่ายนะครับข้างหลังผมนี่แปลงมันสำปะหลังนะครับไม่ใช่เพิ่งเริ่มใช้นะฮะใช้มาสี่ปีแล้วครับเดี๋ยวเรามาฟังจากปากผู้ใช้จริงนะครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับแนะนําตัวกับท่านผู้ชมนะครับครับผมพิเชษนะครับชาวบ้านเอ็ดบางมะขานะครับ พื่อนกระต่ายจังหวัดกาแฟเพชรครับวันนี้ที่ผมเดินทางมาเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเดือนตุลานะครับเดือนกันยาที่ผ่านมาพายุเข้าประเทศไทยหลายลูกมากแล้วเจอปัญหาหลายพื้นที่เจอน้ําท่วมทีนี่เจอไหมครับเจอน้ําท่วมกับน้ํามันเซนทีนี้ต้องรีบขุดหนีน้ําำถ้าไม่ขุดก็เสียหมดครับ ก็คือแปลงนั้นเราก็ฉีดโฟทีอยู่ปกติฟีดปกติแปลงนั้นฉีดได้4คนคนฉีดได้4ครั้งครับผมผมฉีดผมใช้ตั้งแต่แช่ท่อนนะตัดท่อนนะแช่ท่อน5นาทียกก็สอบออกแล้วก็<อ>บ่งไว้บ่งต้นผ้าหมคุมสามวันแล้วก็ไปเสียบพอได้สัก1 0 15วันก็ทีนี้ก็ฉีด,ฉ,ดฉีดแตงใบเดี๋ยวครับตอนที่แช่ท่อนเนี่ยแล้วผมไม่3วันเนี่ยสิ่งที่สังเกตที่ท่อนพันเนี่ยตานนเปิด<ะ>เลยครับตาเปิดเขียวเห็นเลย ผมพอได้15วันแรกก็ฉีด1ครั้งอพอได้1เดือนเต็มก็อีกหนึ่งครั้งอีกหนึ่งครั้งครับพอได้45วันก็อีกหนึ่งครั้งทุก15วันครับสามแล้วแล,แล้วก็พอนี้ได้อีกพอจบอีก15วันก็อีกครั้งหนึ่งครบ 2, 2> รบเดือนคพอเราทีนี้เห็นต้นสวยละตั้งต้นดีควยรากโดกดีแล้วพอ,อหยุดเลยครับโอ้หยุดเลยนะครับหยุดเลยสวยแล้วฉันพอแค่นี้ใจแล้วที่เราทราบข่าวคือของแปลงของเชนเนี่ยน้ำท่วมน้ำท่วมครับคุดคุด ดำน้ําขุดกันใช่ไหมฮะครับถุกแบบมันจะขูดเปียกทึ่มทึ่มทึ่กก็ไม่ได้ก็ต้องคล้ายๆว่าเอาน้ําขึ้นมาช่วยหน่อยนึงแล้วก็ดึงง่ายนิดนึงครับอ่าไม่งั้นเดี๋ยวเสียหายจะเสียหายหมดพื้นที่เท่าไหร่นะครับหนึ่งไร่สองงานหนึ่งไร่สองงานคือไร่ครึ่งครับไร่สองงานหกร้อยตารางวาครับไร่สองงานได้กี่ตันครับสิบหกตันครับค่าแป้งเป็นยังไงครับค่าแป้งที่ประวัติก็ยี่แปดยี่เก้านะครับก็ยังถือว่าโอเคครับถ้าเกิดว่าตามตลาดก็มาตรฐานเลย อายุมันเท่าไหร่ตอนนี้คุณแปดเดือนสิบหกตันครับไล่ครึ่งได้16ตันครับพี่น้องครับนี่ถ้าสาไล่เนี่ยซัดไป32ตันเลยนะแค่8เดือนนะครับยังขุดแล้วได้ผลผลิตขนาดน,นี้แล้วถ้าเกิดมีการฉีดแล้วไปขุดตอนอายุครบขวบได้เพิ่มอีกแน่นอนแน่นอนครับค่าเฉลี่ยไล่หนึงประมาณ10กว่าตัน10 บตันสิเ็ดตันกว่าครับผมอันนั้นพันอะไรฮะอันนั้น8 9ครับพันแปดเก้าฉีดไปแค่4ครั้งเองนะครับท่านผู้ชมให้ปุ๋ยให้ยาอะไรไหมฮะก็ฉีดแต่โทีครับเนี่ยแปลงแปลงนั้นเคมีก็ไม่ได้ใช้เคมีก็ไม่ได้ใช้ครับสารเคมีไม่ได้ติดใช้ปุ๋ยอินรีรองพื้นเหมือนเดิมรเนิมเลยรองพื้นไล่ระคืนกระจบทบปกดิครับผลจากผู้ใช้จริงนะครับไม่ใช่เพิ่งใช้ปี2ปีนะครับแต่ใช้มาตลอด4ปีฝากอะไรกับท่านผู้ชมนิดนึงครับว่าเราใช้โฟทีแล้วเนี่ยประทัับบบใจอย่าางงไรร้ค ผมก็ทีแรกก็ว่าแพงแต่ถ้าไปถ้ามาใช้แล้วมันไม่แพงที่คิดครับ600 3ไร่นี่ใช้ไปเยอะครับฉีดจนว่าลืมว่าซื้อมาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะใช้จนลืมนะครับครับก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่กเกษตรกรทุกท่านนะครับต้องใช้โฟทีแล้วครับชั่วโมงนี้เพราะสามารถช่วยทุกท่านให้ลดต้นทุนการผลิต ค่าปุ๋ยค่ายาแล้วก็ทําให้ผลผลิตเพิ่มได้จริงแล้วก็ปลอดภัยต่อตัวเราด้วยปลอดภัยต่อตัวเราด้วยนะครับครับวันนี้ทีมงานโฟรีต้องขอบคุณนะครับมิเชษมากนะครับที่อนุญาตให้เรามาสัมภาษณ์นะครับวันนี้ทีมงานโฟรทีลาแค่นี้ครับสวัสดีครับ